สวัสดีครับผมเอือรถไถซิ่งอีเส้นเคย มีแต่รอยรถเกี่ยวครับผมดูครับ <laughs> เกี่ยวเข่ากับให้ไม่เป็นหนานะเด้อครับเบิ้งรอย ไถยากเอ้ยรถเกี่ยวเอ้ย ดีนะที่มันเป็นฝนตกใส่แล้วเป็นขี้ตม ไถง่าย ขนาดนี้แหละ คิดเอาถ้าแข็งแข็งจะเป็นยังไงดูรอยรถเกี่ยว โอ้ย โอ้ยมันลอยรถเกี่ยวมันหลายโพด เบิ้ง จะห้อยรถเกี่ยว <laughs> ห้อยรถเกี่ยวมันเบิ้งมันหลายโพดมันไถไปบ่ได้หรอก <laughs> โอ้ยโพดรถเกี่ยวกับรถเกี่ยวโพด เกี่ยวข้าวหน้าอันนี้ ข้าวมันมีนามีน้ำขี้ตมอย่างนี้อ่ะรถเกี่ยวเกี่ยวมันเลยแต่ไม่นึกถึงคนไถ รถเกี่ยวใหญ่ก็อย่างนี้อ่ะถ้ารถเกี่ยวเล็กก็โอเคหน่อย นาไหนต่อนาไหนก็ไถยากครับผมเจอรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวทำเหตุไว้ ดูสิครับ ดูกันแท้ <laughs> ดู ดูครับรอยรถเกี่ยว ว่าได้ว่าบาปดอกอีหลีนี่แหละครับ อย่าไปอย่าไป เห็นบ่ล่ะเห็นบ่เห็นปูครับบ่น่ะเห็นบ่น่ะ ขับมาบ่เป็นทาเลยเห็นถอยมา เห็นบ่ เห็นบ่ จ๋า อืม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันไถยากเห็นไหมนี่มีแต่รอยรถเกี่ยวเห็นไหมนี่ เห็นไหม ไหน ดูรถ อ่า เอา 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 โอ้ แต่ห้อยรถเกี่ยว มีหมักมีแต่หมักลอยใหญ่ๆ รถเกี่ยวใหญ่ไปสิล่ะถ้ารถรถเกี่ยวหน่อยไปเจอหน้ารถเกี่ยวหน่อยกับพ่ออันนี้อยู่ โอ้ถ้าดิ้นในแหงนี่จบเลย ต้องด้านก่อน เออไปหยังลองลองลองรถลองรถเกี่ยว อืม ทงไหนทงหุ่นนะ หอคงง่ายนะ มันตกมาแบบบ่ให้ทะเลาะแบบไถให้ไถสวนเลยไง มันตกมาเหมือนปีก่อนนะ
มันตกแบบ บัดมันมีโอกาสว่านเขาเลย
นั่นติ จ้าจ้าเดี๋ยวไป เบิ่งปูครับบอกก่อน เด่นกี่ต้มได้บันนี้ ดูแล้วอยากตีลอตเตอรี่แล้ว
กับการน้อยๆนับเลย
เออ เห็นว่าปูมึงเล่นขี้ต้มครับแท้ หุ่นหน้าใหญ่ถวดหุ่นแห้งคัก ไอ้นี่น้องแหวะ
ไปไหน
บ่ได้ไปหูลาน้องแหวะเพิ่นน่ะ นี่แต่ห้อยรถเกี่ยวเต็มเลย บ่ว่าจะทงไหนดอก โอ้ย เปลืองทั้งน้ำมันเปลืองทั้งแห้งรถ ยังเหลือกันแท้เลย <laughs> กันกันกันแท้ว่าได้บ่ได้ <laughs> เออ
ไปไป
จ้าจ้าจ้า
ไป ไป ไป
โอ้ยไปไป
ไปท่องน้ำบอกพี่
ฮะ วันนี้ของไอ้ อันนี้เฮ็ดไอ้เตี้ยบักมัมไหม
โอ้เที่ยวมัน
เตี้ยมัมเตี้ยดำไหม
มามามา
เออ เตี้ยมัมเฮ็ด เอ้ย
ไปไป
เออพุ่นเบิ่งมึงปูพุ่น เห็นบ่นี่เห็นบ่พอไทยเห็นบ่นี่ เห็นบ่ เอ๊ะเห็นบ่
หยัง